เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเพลงนี้ถึกใจพ่อหมุนคัก
เออจังสี่นี่เนาะ เออ เจไม่ข่อยเป็น
งัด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  เขาทำอะไรกัน ฮะ
ก่อนอื่นจะถามว่าเขาทำอะไรถามต้องถามก่อนว่าเขาคือใคร
ป้าน เออเขามาจากไหน สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ เอฟ ซี นะคะ เขาเข้ามาทำอะไรกันนี่ เขามีหอดไฟเทค มีหน้าหน่อย เอา มีแดนเซอร์คนเดียวนี่ติ <laughs> อ้าย เอามื้อนี้เขาคือดวงดีแต่เขามาหยังเขาคือได้มาพอนี่วะ เขาเฮ็ดอีหยังกันเขาบ่รู้เรื่องเลยนี่ เขามีโชว์อะไรคะนี่ โอ้พี่ทองคำนะคะกับเอ่อน้องพี่โมเมจ๋านะคะ โอ้ควันเพิ่นไหม
มาค่ะมาใครแข่งกับเจ๊ใหม่มาได้เลยนะคะ
ว้า
จำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมคะ
ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ โอ้ไปโดนตัวไหนมานี่พ่อไม่นี่ ป้าสีผมเจ้าแหม่คือมาหลากหลายแท้ โอ้ยน้ำโมเพิ่นก็อยากมาเล่นน้ำมูพุ่นน่ะ
มาค่ะมาค่ะเปิดผับจับเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
มาอีกเชือกนะครับอรไทยนะครับ
โอ้พี่อรไทยมาเลยนะคะ โอ้ คืนความสุขให้แม่ๆนะคะวันนี้ โทรศัพท์เจ้าคือแก่งดีแต่ของข่อยคือบ่แก่งเหรอ <laughs> โอ้แต่แม่นว่าพ่อไม่บ่ใส่กระโปรงขาวนี่แม่นแนมบ่เห็นเลยตัวนี้ โอ้ยเบิ่งอรไทยเพิ่นมาเฟียแหม มาหยังมาหยัง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพอดาโอ้ไฮไลท์ของงานตินี่ เอ้ย
นี่น้ำโถเนี่ยไม่หยาคอยกระเต้นอยู่จังไหนเนาะแดนเซอร์
เอาไปเลยแม่สวัสดีค่ะแม่ของนโมพ่อของนโม
เออ
ครับผม
โอ้
แม่นโมจ้า
เออมีก๊อกสองด้วย เป็นทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ อุ้ยเสียไล่ดอกกุหลาบ โอ้ยเสียไล่อันสงกรานต์ค่ะ
รับสงกรานต์
สงกรานต์ย้อนยุคไฮไลท์ครับไฮไลท์ครับ
เอาพอไม่คอยหาย
คืนความสุขให้แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้
พอมาเยอะมากขนาดว่าเด็ด พอมาเยอะมากแต่น้ำพ่อหมุนนี่
อันเพิ่นได้เสือผู้ใดเรามาใส่บ่แม่นเสือเมียติล่ะ
อย่าปาก
ครับเชิญนะครับเชิญนะครับ
ขนาดเอ้ย
เฮ้อเฮ้อ บ้านนโมเปิดผับนะคะ วันนี้นะคะ
มาแล้วครับมาแล้วไฮไลท์
เพื่ออะ
มาแล้ว
เพื่อ เออโอ้ยคิดฮอดน้องเป้น้องโอ๊ตเด้ น้องเป้น้องโอ๊ตบ่ได้มานี่
ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ
อ๋อ นี่ป้ายนะคะ ป้าย
เอาอีกแล้วเจ๊ใหม่สวัสดีค่ะ
โอ้โห ไฮไลท์ครับไฮไลท์นะครับ
ท่านค่ะ
ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ของน้องนโมนะคะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เจ๊หมุนเจ๊หมุน
เฮ็ด เฮ้ย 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 เฮ้ยเพื่อด่าออลาไต้กับบ่ยอมแพ้ เฮ็ด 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 โอ้บ่เห็นพ่อใหม่เลย
มาไก่ไฟเสก
เออเขามักไฟถิก
ต้นกระมวลค่ะกระมวลค่ะ
โอ้ยเสียดายพ่อไม่ประเด็นมาเต้นสงกรานต์
ผับเปิดแล้วนะคะ ผับเปิดแล้ว มีที่เดียวนะคะ บ้านน้องนโม
เพลงเพลงจะสี่เต้นเป็นบ่พ่อหมุน เพลงจะสี่เต้นเป็นบ่
หายใจบ่อิ่มค่ะ
หายใจไม่อิ่ม
มันต้องหมอลำเนาะ
ต้องมารับ
มันต้องหมอลำมันจะม่วน โอ้ยพ่อไม่จังอยู่เลิกโคตรค่ะ
อยู่พ่อไม่ได้อยู่พ่อไม่ก็หู้จัก
อุ้ยมีหน้าหน่อยอีหลีตัวละเนาะ อ้าว
การรายการ
มีการขัดรายการอีกนะคะ
เปลี่ยนเปลี่ยนหมอลำให้เจเออจังซี่นี่เนาะ
เอ้ยเอ้ยโอ้ยเพลงนี้ถึกใจพ่อหมุนคัก
เจไม่ข่อยไปทางใดล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้ โอ้ยกันแม่นพี่เป้กับพี่โอ๊ตมานี่ได้คู่กันกับพ่อหมุนเลยได้นี่
มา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 เต้นอยู่ข้างปูหมุนนี่มามามา
เชิญเชิญเชิญ
มาเลยมาเลยเอออยู่ข้างปูอยู่ข้างปู
เออด่ะเออนี่มีหน้าหน่อยของแท้
เออเจไม่เจไม่เจไม่หน่อย
เฮ็ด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 
เข้าไปว่าใช่
มาเลยลูกเล่นไปเองนะหาไป
อันอันพ่อใหม่ตอนเล็กนะคะนี่พ่อใหม่ตอนเล็กอ่าส่วนนุ่นกับโป่งขาวตอนโตแล้วนะคะ
มาแล้วค่ะแก่งหมอลำซิ่งมาแล้วค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าเป่าแก้นมาละมาเป่าแก้นทางนี้
โอ้นี่เป่าแก้นอันนี้หมอแก้นค่ะนี่หมอแก้น
หมอแค่น้อยค่ะ
บ้าดแอวหมอแค้นไหม
นี่บ่เอื้อยนี่เท่าค่ะ
โอ้ยเบิ่งแอวหมอแก้นด้วยค่ะนี่
เฮ้ยอะเฮ้ยอะ อ่าหมอแคนน้อยนี่เป็นลูกของพ่อเตื่อยนะคะส่วนผู้หญิงนี้ก็เป็น ลูกสาวของพ่อเตื่อยนะคะ พ่ออรไทยนะคะ
กรรมการนะ
ส่วนนี่นะคะ น้องมีนานะคะ เป็นลูกของพ่อใหม่นะคะทองคำทองแท่ง
โมกหอมตระกูลโมกหอม
มิตรโมกหอมค่ะนี่โมกหอม วันนี้รวมญาติโมกหอม <laughs> โมกหอมกับบุญสะอาดนะคะพุ่นเพิ่นยองแล้วพุ่น
โอ้เจไม่ข่อยหายค่ะ
โอ้เพิ่นอันเพิ่นเต้นเพิ่นไม่ได้สนใจลูกเพิ่นเลยพุ่นพุ่นลูกเพิ่นไปพุ่นละพุ่นเจ้ไม่ไหม
ควานมัวแต่เต้นนะคะ
พุ่นเบิ่งลูกเพิ่นละไปพุ่นละพุ่น
มัวแต่เต้น ช้างหายนะคะ เจ๊ใหม่ต้องเต้นไปด้วยแล้วก็ดูลูกชายไปด้วยนะคะ โอ้หมอแก้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยบังเอวหมอแก้นได้แล้ว โอ้ เอาไม่ได้
ไม่หน่อยก็เอาดีบ่คอย เพิ่นอะ
ยอมแพ้พี่แล้วลูก
เนี่ย
เอ้ย
เอวค่ะเอวเอวเอวเป็นเอวนะคะเออ รุ่นนี้หาเสื้อใส่ยากอยู่ด้วยนี่ <laughs> ต้องแลกเกิดนะคะ <laughs> จอยกับจอยโพดจอยโพดจอยได้จอยดีดิเขาว่า
ลดหุ่นแต่อันรักษาหุ่นแต่หน่อย
อือฮะ อิหยังเกาะเขาว่าอิหยังเกาะบ่เมียเจ้าของล่ะอิหยังเกาะมีแต่ฝ่ายผูกแขนติ <laughs>
เพลงรถหัวรถแห่ครับไม่ใหญ่สีบอมาแล้วโอ้พอติดลิขสิทธิ์ค่ะไม่กล้าเปิดเลยค่ะ เปิดเปิดซาวเอานะคะตอนนี้เปิดซาวเอาไม่กล้าเปิดเพลง นะคะ ขอติด มาค่ะ มามาร่วมปาร์ตี้ด้วยกันเด้อนะคะ โอ้มาขอแก้นเลย
อันคือบ่มาเต้นใกล้ๆลูกแน่ล่ะ ลูกสิจำได้บ่ล่ะ
สร้างบ่อยู่บ่นิ่ง
อันอรไทยเพิ่นก็เฟียเฟียเฟียพ่อใหม่
ติดแห้งยังวะไปใส่กับบ่ได้
ติดเขาปันเป็นลูกเขานี่เนาะ
มาดูลีลาพ่อกับลูกนะคะ
คนเฒ่าสู่เด็กน้อยบ่ได้ค่ะเมื่อยแล้วค่ะ
<laughs> อ่ะอย่ายอมแพ้พ่อหมุนอย่ายอมแพ้
การถูกใจนะคะ นะคะ แต่หน้าจอคนละครั้งสองครั้งนะคะ โอ้ยมวนค่ะมวนค่ะ
เขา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 เต้นเร็วเขามีหยังตอนนี่
ก็ จับรางวัลช่องเรามั้ง
โอ้มีการจับรางวัลนำเหรอ ป๊าดคือดีแท้
จับรางวัลแล้วก็กินข้าว
โอ้จับรางวัลแล้วก็กินข้าว โอ้มื้อแลงเขาได้ฝากท้องไว้นี่ตัวคันนี้โอ้มาถึกมือ
เจ้ามาพอดีเลยเนาะ
อาจารย์ว่ามาถึกมือแต่ละหือ ป๊าดแม่สมคือมาถึกมือแท้ มาฝากท้องบ้านอันแม่นอันนะโมเลยบัดแต่นี่
ดูลีลานะคะ แต่ละคนไม่ธรรมดานะคะ
โอ้ยสวยจังเลยลูก
อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็มามอบความสุขให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่าเจอกันใหม่นะคะโอ้โห
วัยรุ่นตีกันแล้วค่ะ
เฮ้ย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 อรไทยแม่คือเอลดีแท้ ช็อตเด็ดค่ะช็อตเด็ดค่ะอรไทย เอลดีค่ะ ไปเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ราตรีสวัสดิ์จ้า นอนหลับฝันดีเด้อค่ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนจ้า